ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ไทยนะคะ เคยได้ยินกันไหมคะว่ากินไวน์วันละแก้วเนี่ยทำให้ผิวดีผิวเด้งหน้าแน่นหน้าตึงเป็นการชะลอความชราได้อย่างดีเยี่ยมเหมือนเป็นยาอายุวัฒนะ
เคยได้ยินกันไหมคะไอซ์เคยได้ยินมานะคะ
เขาบอกเป็นเคล็ดลับของคนแก่ๆบางคนเลยนะคะที่แบบกินไวน์วันละแก้วชีวิตจะดีจะแบบจะดูเด็กลงนะคะ
ไอได้ยินมาก็ไอเนี่ยก็อยากกินนะแต่ว่าคือบางทีมันก็มีแอลกอฮอล์บางทีเราก็จะเมาทุกวันก็ไม่ได้แล้วนี่ก็แพ้แอลกอฮอล์ด้วยกินปุ๊บหน้าแดงเมากันไปเลยนะคะก็เห็นทีว่าจะกินไวน์ไม่ไหว
แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะว่าไอเจอกับอันนี้นะคะคือ VERONIKA by medileen เขาบอกว่ามันเป็นนี่เลยค่ะ The Original Red Wine Antioxidant คือมีสาร Antioxidant เยอะมากเหมือนเป็นไวน์เลย แล้วไม่ได้เหมือนแค่ไวน์เพียงแก้วเดียวนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ากินอันนี้แค่1แก้วอะเท่ากับกินไวน์ไปเลย 400 แก้ว คิดดูสิคะว่าถ้าเกิดเราจะกินไวน์ 400 แก้วเนี่ย เราจะต้องเมาเบอร์ไหนกัน แต่ว่านี่นะคะ รวมคุณสมบัติที่แบบเป็นสาร antioxidant ของไวน์ไว้ในซองซองเดียวเลย
อีนี่ก็ได้ลองกินแล้วนะคะวันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูกันค่ะ
อันนี้นะคะคือ VERONIKA ค่ะ มันคือเป็นอาหารเสริมแบบชงดื่มนั่นเองนะคะ
โดยนี้เนี่ยเขาก็จะมีคุณสมบัติเหมือนไวน์ค่ะคือให้การแบบว่าชะลอความชราเหมือนไวน์เลยคือกินปุ๊บเนี่ยก็จะมีความเด็กลงแล้วผิวก็จะดีขึ้นด้วย
คือมันมีสารที่ชื่อว่า resveratrol
ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ
นั่นแหละคือเขามีสารนั้นอยู่นะคะ ซึ่งทำให้แก้วเนี่ยมันมีการบำรุงผิวที่ดีมากกว่าไวน์ถึง 400 เท่าเลย คือแบบ
ทั้งชีวิตนี้จะกินถึง400แก้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ว่านี่คือกินแก้วเดียวแล้วแบบอยู่เลย
แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เพราะว่าเขายังมีวิตามินช่วยบำรุงผิวอื่นๆด้วยนะคะ ที่หลักๆเลยก็จะมี rosehip ค่ะ ซึ่ง rosehip นะคะเขาทำหน้าที่เหมือนวิตามินซีก็คือจะช่วยให้ผิวขาวใส แต่ไม่ใช่วิตามินซีธรรมดาค่ะ เพราะว่าเขามีความเข้มข้นกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่า
6,000 กับ 6,000
แล้วก็มีสารที่ชื่อว่าอัลฟาสักอย่าง acid นะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็นสารตั้งต้นที่จะทำให้ตับของเราเนี่ยมันสามารถสร้างกลูตาไทโอนขึ้นมาได้ แปลว่ากินอันนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันทำให้ร่างกายของเราเองอะสามารถผลิตกลูตาไทโอนขึ้นมาได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ตามที่รู้กันนะคะว่ากลูตาไทโอนเนี่ยเป็นสารที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดูมีความขาวขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมี astaxanthin นะคะ ซึ่งเป็นสารที่เป็นเหมือนโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยแต่ว่าเข้มข้นมากกว่าถึง 800 เท่า จากทั้งหมดทั้งมวลที่บอกเลยนะคะ มันก็เลยช่วยทำให้ผิวนี่มีความแข็งแรงขึ้นผิวใสขึ้นช่วยต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่ช่วยโรคภูมิแพ้ได้นิดหน่อยทำให้แบบมีการแพ้น้อยลงนะคะ ช่วยป้องกันผิวจากรังสี UV
คือช่วยอะไรร่างกายหลายอย่างมากนะคะเป็นการช่วยองค์รวมทั้งร่างกายเพราะฉะนั้นผิวมันก็จะใสขึ้นร่างกายก็จะมีความเด็กลง
เหมือนเป็นการชะลอความชรานั่นเองนะคะน่าฟังแล้วอยากกินเลยใช่ไหมคะไอเนี่ยอ่านมาก็รู้สึกแบบเฮ้ยคุณสมบัติมันจะดีอะไรเบอร์นี้คืออยากกินบ้างนะคะ แล้วเนื่องด้วยว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็มีความตัวดำหน้าขาวนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบกินกินกินมาก็จะดีกว่านะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็แบบผิวก็ดูมีความแข็งแรงสุขภาพดีขึ้นอาจจะยังขาวไม่เท่าหน้า แต่ว่าก็แบบค่อยๆมีความใสเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยรสชาติของมันอร่อยมากค่ะ คือมันมีความเป็นไวน์ใช่ไหมคะ รสชาติของมันเนี่ยก็เลยมีความเป็นองุ่น
ซึ่งดูมีความเป็นญาติๆกัน
ซึ่งเป็นองุ่นที่รสชาติดีมากอร่อยมาก คือแบบไอ้เป็นคนชอบกินน้ำองุ่นอยู่แล้วนะคะ พอมาเป็นนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือแบบกินง่ายมาก ไม่มีรสคาว ไม่มีรสอะไรนู่นนี่นั่นเลย คือแบบกินง่ายมากๆจริงๆ เหมือนเป็นน้ำหวานดีๆแก้วหนึ่งนั่นเองนะคะ วิธีการกินก็ง่ายเลย ค่ะมีน้ำเปล่าแก้วหนึ่งนะคะ แล้วก็มีVERONIKA 1ซอง ซึ่งไอเนี่ยจะไม่ชอบใช้น้ำเยอะ ชอบใช้น้ำน้อยๆหน่อยเพื่อที่มันจะได้ความเข้มข้นนะคะ เป็นน้ำองุ่นเข้มข้นแล้วก็ใส่ลงไป มันก็จะเป็นผงแบบนี้นะคะ เห็นปะแล้วมันก็จะมีสีม่วง แล้วก็มีกลิ่นองุ่นหอมๆหอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็คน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 จะใช้เป็นน้ำเย็นหรือว่าน้ำไม่เย็นก็ได้ ไอเนี่ยไม่ชอบกินน้ำเย็นมากจนเกินไป ชอบกินน้ำเย็นแบบเย็นกลางๆ ไม่ต้องเย็นมากนะคะ ก็คนคนคนไป
ฟึบฟึบฟึบ
แล้วเราก็ดูดได้เลยค่ะ คือแบบ มันคือน้ำองุ่นดีๆนี่เองค่ะ คือแบบอร่อยมาก ขอ confirm ขีดเส้นใต้ทำตัวแดงทำตัวเอียงเลยว่ามันอร่อยมาก เพราะถ้าเกิดอาหารเสริมรสชาติไม่อร่อยเนี่ยอย่าหวังเลยค่ะว่าไอจะกิน เพราะว่าไอเนี่ยเป็นคนจริงจังกับเรื่องกินมาก เพราะฉะนั้นต้องอร่อย ซึ่งอันนี้อร่อยนะคะ หมดเกลี้ยงง่ายๆนะคะ ชงไม่ยากเลยละลายน้ำง่ายมาก แล้วก็กินง่ายมาก แล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะ
สิ่งลำบากที่สุดในการกินคือการไปล้างแก้วแค่นั้นเลยนะคะ
นั่นแหละค่ะ ไอก็กินมาสักระยะหนึงแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็แบบก็โอเคดีก็อร่อยดีนะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วงนี้ไอกินอยู่นะคะ ก็นี่เลยค่ะ VERONIKA by medileen นะคะ อันนี้เนี่ย1กล่องเขาจะมีทั้งหมด 30 ซอง ก็คือกินได้ 1 เดือน ถ้าเกิดกินทุกวันนะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 1,950 บาท
ตกซองเท่าไหร่อ่ะ ลองไปหารกันดูนะคะ 1,950 หาร 30 เพราะมันมี 30 ซองนั่นแหละก็
เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่กินอยู่ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของเขาเลย เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยไอก็มารีวิวให้ดูกันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบาย